สนับสนุนโดย ดับเบิลยู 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 ดอท มีเดีย แดช เชคเกอร์ ดอท คอม
อุ๊ยตายวายกรี๊ดในที่สุดวงการบันเทิงบ้านเราก็ได้ดาวมาประดับวงการกันอีกแล้วนะคะ จากผลการประกวดมิเนเร่สาววิ้งหนุ่มว้าว แบรนด์น้ำแร่คุณภาพจากค่ายเนสเล่ไทย ที่ค้นหาหนุ่มสาวหน้าใสสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกแบบธรรมชาติ เมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ณ แฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอน งานนี้นอกจากสาววิ้งหนุ่มว้าวที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง ยี่สิบ คน จะมาโชว์ความใสและความสามารถต่อหน้าผู้จัดมือทองทั้ง ห้า อย่างคุณต้อมารุต ดรโด่งองอาจ คุณแดงธัญญา คุณตู่ปิยวดี และคุณหน่องอรุโนชาแล้ว ก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตใสๆจากฮั่นเดอะสตาร์ ลีเดียสรันรัตน์ แมทธิวดีน ที่มาร่วมเรียกเสียงกรี๊ดจากกองเชียร์และผู้ที่มาร่วมงานอย่างไม่กลัวเจ็บคอกันเชียว และในที่สุดรวมพลคนดูดีสไตล์น้ำแร่มิเนเร่ก็ได้ผู้ที่ชนะการประกวดมิเนเร่สาววิ้งหนุ่มว้าว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสาววิ้งก็คือปานดุจฤดี และหนุ่มว้าวก็คือพักดรพัฒน์เรียกว่าดูดีดูใสตามสไตล์น้ำแร่มิเนเร่จริงๆ เจ๊ confirm
สนับสนุนโดย ดับเบิลยู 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 ดอท มีเดีย แดช เชคเกอร์ ดอท คอม